ปลาเข็งไงหลายคือหยังพี่น้องเอ้ยไม้นี่ มารอรุ่น
ไงจะไปแข่งนี่
นี่แต่บักเอฟเอฟเลยอ่ะเพิ่น เข็งไง
แต่มันได้กินเงี้ยนะบางทีแล้วมันดี มันจะปวดคอ
กุ้งฝอยกับหลายพี่น้องเดี๋ยวจะมาดักกุ้งอยู่จากมืออยู่ กุ้งเป็นเพื่อนเลยพี่น้องเอ้ย ไม้นี่
มันไปขอปากหลุดแต่มันพอดี
แมน
มันฟิวขึ้นมาแบบนี้มันเดียว
รอรุ่นต่อไปครับผม ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว มารอรุ่นน้ำลุงครับ
ว่ามันของดึงไว้
ไปแล้วลากเขาหยาเลยบัดนี้
ว่ามันของต้องหันมันของเรา
เอา เอาภาพสวยๆเลยครับนี่ตัวนี้อุ้ย สวยปะให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนะ โอ้อ้วนตับเลยพี่น้องไอ้เบิ่งทีละ
อ้วนนี่ดีว่ะ แล้วตัวเหลืองๆมันน้ำมันดีเนาะ
น้ำมันใสเด้
น้ำมันใส